พี่โอมมีสายเลือดของ
จักรพรรดิหมิงเหรอ กับนักบวชอียิปต์พี่โอมไปตรวจ ดี เอ็น เอ บริษัท Genius ดี เอ็น เอ ไปตรวจเสร็จแล้วก็อ่ะให้ทุกคนดูด้วย คือไอ้กล่องเนี้ยมันก็จะแบบเอาน้ำลายเราอะป้าย แล้วก็ส่งตรวจไปที่อเมริกา เขาก็จะ track เราเลยว่าแบบอดีตของเราเป็นอะไรบ้าง ถ้ารุ่นพ่อพี่โอมอะมาจากจีนประมาณหมื่นปีที่แล้วอะพอแกะๆไปซุปเปอร์ทวดอะมันมาจากแบบว่าจักรพรรดิหมิง ถ้ารุ่นแม่แม่พี่โอมอะเป็นคนใต้ไงก็จะมาจากแนวแนวแบบอียิปต์แบบคลีโอพัตรานักบวชประมาณนั้นอะก็จะสมกันกลายเป็นพี่โอมเรายิ่งไปกว่านั้นอะ ดี เอ็น เอ เนี่ยมัน track พี่โอมถนัดกีฬาอะไร ก็คือจริงนะ คือพี่โอมแบบชอบ endurance sport พี่โอมจะค่อนข้างฟิตเกี่ยวกับการวิ่งการว่ายน้ำอีกอันนึงมันบอกเลยว่าแบบการบาดเจ็บส่วนใหญ่จะบาดเจ็บตรงไหน แล้วพี่โอมเคยบาดเจ็บตรงนี้เว้ยตรงข้อเท้า เขาก็บอกเลยเว้ยว่าแบบตรงเนี้ยมัน sensitive นิดนึง อยากลองอันนี้ก็แบบเข้าไปเลยใน Genius ดี เอ็น เอ เข้าไปสมัครแล้วเขาก็จะส่งกล่องอันนี้มาให้ แล้วก็ you ก็ตรวจเขาจะส่งไปคือเช็คได้เยอะมาก มันมีตั้งแต่เราขาดวิตามินอะไรบาบาบาอย่างเงี้ยลองไปใช้ดู